วันนี้เวจะพามาชมกับรถกระบะยกสูง MITSUBISHI TRITON Double Cab 2.4 Athlete Plus ปี 19.20 คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันค่ะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังจะเป็นสีดำ Black Piano มีโลโก้มิตซูอยู่ตรงกลาง ตาไฟจะได้เป็นไฟ bi-beam projector และไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วในตัว แยกไฟตัดหมอกมาให้ในส่วนของด้านล่าง ล้ออลลอยขนาดขอบ 18 นิ้ว กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้า ติดตั้งกล้อง 360 องศา เพิ่มความปลอดภัยให้รอบคัน ไฟท้ายแบบ LED พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ภายในได้เป็นโทนสีดำส้ม บ่งบอกถึงความเป็น Athlete เบาะคนขับปรับระดับได้ถึง 8 ทิศทาง พวงมาลัยหุ้มหนัง สามารถปรับระดับสูงต่ำและปรับเข้าออกแบบ 4 ก้าน คอนโซลกลางหน้าจอขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ระบบแอร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้ กุญแจระบบเป็นแบบ push start รับประกันโครงสร้างรถมากกว่า 344 จุดจากบริษัท Good Inspection Thailand เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับออปชันคันนี้ ผ่อนเพียงหมื่นนิดๆตลอดอายุสัญญา ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้น และรับโปรช่วยผ่อนถึงปีหน้า ใครที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เวติดต่อกลับรับโปรนี้ไปเลยค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณ แล้วพบกันนะคะ